สวัสดีครับ เดี๋ยวมาไล่ตรวจการบ้าน Trading Hub สอง กันนะครับ บทแรกเป็นโครงสร้างตลาดก็มีคุณออมส่งมาล่าสุดนะครับ มี ห้า ภาพ เดี๋ยวผมกดเอามาดูแล้วเรียบร้อย ถ้าดูอย่างนี้เลยก็ อืม นี้ นี่ผมไม่แน่ใจว่าจะดู swing major หรือเปล่า ถ้าใช่นะครับ ถ้าใช่ อันนี้ต้องย้ายมานี่นะ เท่าที่เห็นตอนนี้นะ เห็นแบบนี้ เพราะว่านี่คือต้นทาง ถ้าเป็น major ก็คือ ลงก็ลงจนสุดนะครับ ลงก็ลงจนสุด ตอนที่ลงจนสุดก็จะมีจุดที่เป็น minor inducement แล้วก็เป็น major inducement ถ้าเกิดว่าใน minor เนี่ยนะครับ ราคาสูงกว่า minor แปลว่าท่อนนี้จบ แต่ถ้าราคาสูงกว่า major ก็แปลว่าท่อนนี้จบ อย่างเงี้ยครับ นั้นถ้าเกิดเราไล่สวิงก็คือเราก็ต้องไล่เป็นชุดว่าเราไล่ชุดใหญ่หรือเราใช้ไล่ชุดเล็ก ชุดใหญ่ก็เป็นตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ขีดเส้นนี้ไป ราคาเกิดการ BOS นะครับ BOS หรือ CHoCH ตอบไม่ได้ รู้แต่ว่ามัน BOS คือเบรกโครงสร้าง แต่ไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนโครงสร้างไหมนะครับ เพราะเหตุผลก็คือว่าเราไม่รู้ว่าไอ้สวิงทางซ้ายมือเนี่ย ตรงเนี้ยมันมันอย่างนี้มา หรือมันมาแค่อย่างนี้ อันนี้ไม่รู้นะครับ เห็นแค่นี้ก็รู้แค่นี้ ดังนั้นจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสวิงก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมฮะ ดังนั้น ถ้า <coughs> เราเห็นสวิงหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะพบว่าถ้าเป็น major คือตรงนี้ แล้วถ้าเกิดราคาเนี่ย break major ก็มีโอกาสสูงมากที่ราคาจะเกิดการ CHoCH เพราะฉะนั้น CHoCH ที่ว่าน่าจะอยู่ตรงนี้มากกว่าครับ โอเคไหมฮะ อันนี้เดาอย่างมีเหตุมีผล ดังนั้นถ้าเกิดว่า major เราเป็นแบบนี้ ดังนั้น high low นะครับ ราคา break high ขึ้นไป นี้เป็นคุณสมบัติของขาขึ้น ฝั่งซ้าย อันนี้ไม่รู้เลย รู้แต่เป็นแรง sell ลงพักลงรู้แค่นี้ แต่ฝั่งขวาเห็นว่าแรง buy เนี่ยชนะแรง sell เท่านั้นเอง อันนี้เท่าที่เห็นในภาพนี้นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ตัวสวิงก็เลยเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ก็เป็น high เหมือนกัน อันนี้ high สูงกว่า high ซ้ายมือก็กลายเป็น higher high เห็นนะครับ low นะครับ higher high เพราะมี high reference อย่างเงี้ยก็ได้ หรือถ้าไม่รู้ก็เป็น high เฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็ชุดนี้จะเป็น expansion ทั้งชุด จากนั้นราคาได้กดลงมานะครับ การกดลงมาก็จะกลับตัวที่บริเวณ ดี พี บริเวณ อ่า extreme นะครับ หรือว่า โอ บี หลังจากที่เกิดการ taken out หรือว่าราคาต่ำกว่า inducement แล้วอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นโครงสร้างตอนนี้เรามี high แล้วก็ลาก high ไปนะครับ ก็คือไอ้เส้นนี้เนาะ ตรงนี้ก็คือเกิดการ BOS โครงสร้างอีกแล้วนะครับเบรกโครงสร้างแบบนี้เราจะเห็นว่าด้านล่าง เนื่องจากราคาไม่ได้ทำ low ต่ำกว่าเดิมใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น low เนาะ แล้วก็มี high ที่สูงขึ้นเป็น high เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น low นะครับ ถ้าเป็นเทรนแล้ว เช่น มี higher low แล้วมี higher high แล้วก็ใช่ อันนี้ตอนเนี้ยสิ่งที่เราเห็นตอนนี้นะครับ เราเห็นท่อนนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ขึ้นไป ดังนั้นราคายังไม่ได้ลงมา sweep inducement ก็แปลว่าท่อนนี้ยังไม่จบนะครับ ก็ยังไปได้อีก เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือ high high อยู่ตรงนี้จนกว่าราคาจะ break high นี้ขึ้นไป high high ก็จะย้ายไปอยู่ข้างบนนี้ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อันนี้คือโครงสร้างตามนี้ อันนี้ ถ้าเราดูภาพใหญ่เลยนะครับ มีแค่นี้ พอเราดูภาพย่อย ภาพย่อยก็คือเรามาสนใจตัว inducement ตัวสุดท้าย เพราะฉะนั้นเกิดราคานะครับ สูงกว่า inducement เมื่อราคาสูงกว่า inducement ประเด็นก็คือเราต้องมองมาก่อนหน้านี้ว่าตอนนี้เราเห็นอะไร เราเห็นแรง buy แต่ตรงนี้เราไม่รู้ว่ามายังไง เช่น ถ้าแรง buy ตรงนี้มาแบบนี้ เราก็จะจินตนาการต่อได้ หรือเราก็จะรู้ต่อได้ แต่ถ้าเราเห็นแค่นี้ เรารู้ตอนนี้เราเห็นตอนนี้เราเห็นว่าเออแรง sell มันน่าจะชนะแรง buy หรือมั้ง ดังนั้นการที่เราจะรู้ว่าไอ้ฝั่งนี้มีอะไร เราต้องไป time frame ที่ใหญ่กว่านี้นะครับ คราวนี้ใน time frame นี้เราเห็นอะไร ใน time frame นี้เราก็เห็นเรื่องของฝั่งซ้ายที่เป็นขาขึ้นตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไล่ major เท่าที่เห็นในภาพนี้นะ ก็จะมีตรงนี้เป็น major แล้วด้านในเป็น minor เห็นไหมครับ ด้านในเป็น minor เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็น ตรงนี้เป็น major เนาะ ในเนี้ยก็เป็นอ่าในนี้ก็เป็น minor เพราะฉะนั้นโครงสร้าง minor ที่เราเห็นก็คือโครงสร้างหน้าตานี้ นี่คือ minor เห็นไหมครับ นั้นราคาเบรกตอนไหน ราคาไม่ได้เบรกนะ มองไหม เป็น sideway ธรรมดานะนะครับ จนกระทั่งราคาเบรกลงไปข้างล่าง อันนี้น่าจะเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยเป็น minor โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น major จะมีตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้น เนี้ย major เพราะฉะนั้นใน minor ไมอ่าใน minor break minor นะครับ ใน minor break minor แล้วก็มาดูอีกทีว่า break major ไหม ถ้า break major ก็เปลี่ยนทิศเลยนะครับ เปลี่ยนทิศไปเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเบรกแค่ minor เช่นเบรกแค่นี้ แล้วก็กลับลงมาครับ สมมติว่าทำ แอล คิว เสร็จปุ๊บแล้วดันขึ้นไปต่อ อาจจะเป็นภาพนี้นะครับ โอเคเนาะอันนี้ใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยเนื่องจากว่าตัวที่เป็นสวิงแต่ละตัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะถือว่า เป็นโครงสร้างที่แข็งแรง เราอาจจะใช้ minor แล้ว change ใน minor หรือว่าเราอาจจะพูดอีกในหนึ่งว่า หนึ่งสวิงตรงเนี้ยเราให้มันเป็น major ก็ได้ แล้วเราก็เอาตรงเนี้ย นะครับ เอา เอ็ม ห้า เอา เอ็ม หนึ่ง เอา เอ็ม สิบห้า เล่นในเนี้ยในแต่ละสวิงอย่างเงี้ยก็ได้ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็ได้ แต่เวลาเราจะดูว่าราคาเนี่ยเบรกออกหรือว่ามีการ sweep เนี่ยให้เราดูที่ time frame ใหญ่กว่า เช่นเราเล่น เอ็ม สิบห้า เราก็มาดู เอช สี่ อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นการ sweep เมื่อมีการ sweep นะครับ แท่งที่ sweep มีการ confirm นะครับ พอมันมีการ confirm ก็ set up แล้วครับ เกิดขึ้นแล้วก็ follow ตาม โอเค ดังนั้นสวิงตัวนี้อยู่ที่ว่าเราจะเอา minor ใหญ่ minor เล็ก นะครับ ถ้าเอา minor ใหญ่ก็หน้าตาอย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็จบกันไป แต่ถ้าเอา minor เล็ก เราก็ต้องเอาท่อนนี้เป็น minor ท่อนนี้เป็น minor ท่อนนี้เป็น minor แล้วเอาแต่ละสวิงพวกนี้เป็น major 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 แล้วก็เอาจากล่างขึ้นบนเป็น mega เอาจากบนลงล่างเป็น mega นะครับ เรา แล้วแต่เราแบ่งนะว่าเราจะแบ่งยังไง ครับ แบ่งหยาบก็ได้ แบ่งละเอียดก็ได้ แบ่งหยาบก็เหมาะกับ time frame ใหญ่ แบ่งละเอียดก็เหมาะกับ time frame เล็กอย่างเงี้ยนะครับ อย่างน้อยการมอง time frame ใหญ่ก็ทำให้เราเห็นว่าโครงสร้างเนี่ย มันจะขึ้นหรือมันจะลง โอเคนะฮะ อ่ะ ดูต่อ อันนี้เป็น mega ละกัน ดังนั้นด้านในเป็น major major ผมเอาเป็นดาวแล้วกันนะ อันนี้ไม่ได้เบรกนะครับ เอา high นะครับ แล้วก็เอา low แล้วก็ทำแถบอย่างนี้ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆเลยคือ sweep โอเคนะฮะ เราเห็น sweep เราเห็นการ confirm นะครับ เราเห็นการ confirm เราเห็นการ sweep เราเห็นการ confirm ถ้าเราจะเล่นชุดบน เราต้องเห็นว่ามันสร้างโครงสร้างที่เป็น แรง sell ให้เราเห็นก่อน พอมันมันสร้างโครงสร้างที่เป็นแรง sell ให้เราเห็น เราก็จะพบว่าในโครงสร้างภายในเนี้ย นะครับ last pullback ตรงนี้เป็น inducement ราคา sweep inducement แล้วก็ทะลุ ยัง ทะลุ major ออกไปเลย ถ้าเราได้เทรดจากข้างบนนี้ก็ดี ถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราลงมาแล้วนะครับ ราคามันก็สร้าง inducement มาอีกตัวหนึ่ง โอเคไหมฮะ พอสร้าง inducement เสร็จปุ๊บ ราคาก็ taken out inducement แล้วกลับตัวลง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาสวิงใหญ่สวิงเล็กแค่ไหน อ่ะ คราวนี้ถ้าผมไล่ ผมจะไล่อย่างนี้ ใช่ไหมครับ แล้วราคาเบรกใช่ไหมอันนี้เป็น high อันนี้เป็น low นะครับ high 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 low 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 อย่างเงี้ย อ่าแล้วพอกดลงมาเสร็จปุ๊บ จะรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนมันจบ ก็คือการ sweep เนี่ยแหละทำให้จบ เราก็จะได้ low พอราคาขึ้นไปไม่มีโครงสร้างแต่เบรกออกมาเราจะได้ high โอเคไหมครับ หรือถ้าเราบอกว่าเป็น major แล้วก็เป็น down down high down low อย่างเงี้ย แล้วพอราคากดลงมานะครับ sweep แล้วอันนี้ก็ได้ low นี่ก็มีโครงสร้างข้างในราคากดลงมาต่ำกว่าโครงสร้าง ต่ำกว่า inducement ก็ได้ high อย่างเงี้ยนะครับ กดลงมายาวเลยนะครับ ก็อย่างเงี้ยก็ยาวมาเนี้ยเพราะนั้นตรงนี้ก็จะได้จุดที่ต่ำที่สุดแต่ยังไม่รู้ว่าราคามัน confirm หรือเปล่า เห็นไหมครับ เมื่อเราไม่รู้ว่าท่านเนี้ยราคา confirm หรือเปล่า เราก็ต้องรอให้ราคาเนี่ยมันเบรกลงไป พอเบรกลงไปปุ๊บก็ได้ high ก็ได้สวิงนี้เห็นไหมครับ ได้สวิงนี้ ได้สวิงนี้ ได้สวิงนี้จากการที่ราคาขึ้นไปหรือไม่ก็ทะลุลงไปก็ได้สวิงนี้ ได้สวิงนี้จากการที่ราคากดลงมาแล้วมี inducement แล้วราคา sweep inducement แต่ถ้าไม่มีนะครับ ราคาทะลุออกไปแล้วก็ได้ไอ้นี่อยู่ดี นี่แล้วแต่นะครับโอเคเนาะคราวนี้มาถึงตรงนี้ อ่า มีปันนี้ก็ลงยาวอย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะได้สวิง ถ้าเรามองลงมาเลยเนาะ อย่างเงี้ยครับ เบรกไหมอ๋อมันมีต่ำอยู่นี้ ก็ย้ายมาอยู่นี้ เห็นนะฮะ แล้วก็จะเห็นว่าจุดนี้ ถ้าเราดูดีๆเนี่ย ตรงนี้มันมีสวิงไหม เราก็ดูไม่ออก เราขีดอย่างนี้ครับ พอมันกดลงไปอย่างนี้ปุ๊บ ใช่ไหมฮะ ตอนนี้ที่กดลงมา ก็แปลว่ามันมีสวิงตัวนี้ อันนี้เรานับเป็นขาเดียวกันก็ได้ครับ แล้วราคาสวิงตรงนี้เราก็ได้สวิงนี้ ราคาเบรกตรงนี้เราก็ได้สวิงนี้ ไม่ยากนะ ก็ไล่อย่างเงี้ย ราคาขึ้นมา sweep แล้วลงต่อใช่ไหมครับ การที่มันขึ้นไป sweep แสดงว่าท่อนที่ส่งลงมาเนี่ย คือท่อนเนี้ยจบ อันนี้ sweep ก็แปลว่าท่อนเนี้ยจบ อันนี้เราหา sweep เจอไหม หาไม่เจอแต่ว่า เบรกโครงสร้างลงไป เพราะว่าโครงสร้างที่ขึ้นมันไม่มีโครงสร้าง อย่างเงี้ย เราก็รู้ว่าท่อนนี้จบ อย่างเงี้ยครับ ใช้วิธีอย่างเงี้ย เพื่อใช้ในการไล่เช็คสวิงพวกเนี้ย โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นตรงที่เป็น major นะครับ เพราะข้างนอกสุดเนี่ย ตรงนี้เป็น mega ตรงนี้เป็น mega เนาะ อันนี้ตัวที่เป็น major ด้านในก็คือ swing low กับ high นะครับ swing low กับ high เราก็จะพบว่า swing low นะครับ swing low จะของท่อนนี้เลยนะ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ swing high ของท่อนนี้ก็จะอยู่ตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้ก็คือการ CHoCH major อย่างเงี้ยครับ โอเคเนาะ อ่ะ และอันนี้ กรณีกราฟออกแนวนอนนะครับ ก็นอนไปกับมัน ถ้าเราไล่จุดดำๆเป็นลักษณะที่เป็น major ตรงนี้เราจะพบว่ามันไม่ได้ทำ แอล คิว อะไรเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ หรือไม่นะ อ๋อ ทำนี่นะ อันนี้น่าจะเป็นกราฟต่อจากเมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง ใช่ ไอ้อันเนี้ย เวลามันเป็นแท่งเดียวกวาดอย่างเงี้ยครับ มันจะได้ทั้ง High และ Low เลยนะครับ ที่จุดนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ High แล้วก็กดกราฟลงมานะครับ Low อันนี้เป็น Major นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ CHoCH ถูกต้องแล้วครับ ตรงนี้คือ CHoCH ถามว่า CHoCH แล้วมีเนื้อไหมอ่ะ ไม่มีนะ อันนี้ CHoCH หมดเนี่ยคือ CHoCH โอเคไหมครับ ถ้าเราดูการเบรกโครงสร้างจริงๆ หมดเนี่ยเพิ่งจะ CHoCH แล้วก็ตรงนี้ถึงจะเป็น BOS โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นสวิงตรงเนี้ยเราแทบจะวาดมาอย่างนี้ได้เลย เพราะจริงๆ ถ้าเกิดเราไล่มันก็คืออย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหม ขึ้นพักขึ้นก็คือหนึ่งสวิง เราก็จะเหลือแค่นี้นะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับ เราจะเห็นว่าราคาได้ขึ้น ตอนแรกขึ้นพักขึ้นก่อนแล้วลงมาเก็บใช่ไหมฮะ พอลงมาเก็บเสร็จปุ๊บ สวิงเราก็จะกลายเป็นหน้าตานี้ เสร็จแล้วก็ดันราคาขึ้น กดลงครับ แล้วก็ดันราคาขึ้น จากนั้นราคาลงมา sweep นะครับ สังเกต major นะฮะ เราเห็นตรงนี้ทำ แอล คิว ใช่ไหมครับ เราก็ทำอีกสักหน่อยหนึ่ง ทำแล้วทำอีก นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่มันก็จะพอดีกันกับ โอ บี หัวสวิงนะฮะ ถ้าเราดูอย่างนี้ อืม แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ แล้วแต่สังเกต เพราะฉะนั้นสวิงพวกนี้มันก็จะ protect บางครั้งมันก็จะเลยเลยเนื้อเนื้อไส้ๆนะครับ นิดเดียวเนี่ยไล่เนี่ยเลยอย่างเงี้ย เลยนิดนึงนะครับ ต้องเผื่อดีๆ อ่ะ อันนี้ในกรณีนะครับ ถ้าราคาขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ย ดังนั้นสวิงที่เราได้นะครับ สวิงนี้ไม่มี สวิงนี้ไม่มี มีสวิงนี้เลย low แล้วไป high แล้วย่อ ย่อเสร็จไปนู่นเลยครับ high แล้วกลายเป็นว่า high กับ low เนี้ยเป็น major ใช่ไหมครับ ลาก high กับ low เนี้ยเป็น major ออกไป เราก็จะพบว่า อ๋อ มันเบรกตรงนี้นี่นะ เบรกตรงนี้ การเบรกตรงนี้ออกไปเป็นการ confirm low ก็แสดงว่าหมดเนี่ยลากลงมานี่ แล้วก็ทะลุไปนู่นโอเคไหมครับ นั้นเราก็จะมี low มี high ชุดนี้ ถ้า low high ชุดนี้เบรกออก แสดงว่ามีการ CHoCH เกิดขึ้นโอเคนะครับ พอเกิดการ CHoCH เกิดขึ้นจะกลับตัวตรงไหนดีอะนะครับ กลับตัวที่ inducement ดีไหมครับ ถ้าเราดูในเนี้ยเราก็จะพบว่าตรงนี้ขึ้นใช่ไหมครับ ลงแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ลง มันหน้าตาน่าจะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เราก็มาดูว่าตรงไหนมันมี โอ บี กับ imbalance อ๋อ มันก็มีตรงนี้ ใช่ไหมฮะตอนมี โอ บี กับ imbalance คือเวลามันจะมี imbalance อย่างน้อยก็มันก็ต้องมีสามแท่งอะเนาะ โอ บี ที่เราเห็นน่ะคือตรงเนี้ย ซึ่งถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมจะเลือกตรงนี้ คือผมจะพยายามมองแท่งสลับสี พอเราเห็นแท่งสลับสีเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถ marking อย่างนี้ได้นะครับ อ่ะทั้งนั้นทั้งนี้ไม่ต้องไปห่วงอะไรมันมากครับ มันไม่ได้เป๊ะอะไรขนาดนั้น และที่สำคัญคือกลับตัวในบริเวณนี้ก็คือกลับตัวแถวๆนะครับ จุดที่เป็นดูดีๆนะ ตรงนี้เป็น supply ตรงนี้เป็น demand flip พอตรงนี้เป็น demand flip ปุ๊บ ลองลากไปครับ หนึ่งแท่ง เห็นยัง ตรงนี้ฝั่งซ้ายเนี่ย ราคาขึ้นไปแล้วกลับมาที่จาก supply กลายเป็น demand ใช่ไหมครับ ก็เป็น demand พอ demand ทะลุ คือลงมาครั้งเดียวแหละ ทะลุเลย พอทะลุเลยปุ๊บ ก็กลายเป็นว่ามันจะต้องมี supply ด้านบนมัน ที่ทำให้มันทะลุ demand นี้ออกมา เราก็เลยได้ตรงที่เราวง พอเราได้ตรงที่เราวงเสร็จปุ๊บ เราก็ทำกรอบไว้เป็น supply zone เอาไว้ใช้ตอนที่มันกลับมาอย่างนี้ อันนี้คือ flip เดี๋ยวก็จะทำเป็น อี พี แยกให้ต่างหากนะครับ จะได้เข้าใจเรื่องของการ flip แล้วก็เวลา break low break ด้วยเนื้อเทียนก็คือเบรกนะครับ แต่ไม่มี confirm นะ เพิ่งจะมา confirm ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอตอนที่ราคาเบรกมาแล้วอะครับ ถ้าชัวร์ก็เทรด ถ้าไม่ชัวร์ก็อย่าไปเทรดนะครับ หาแท่งกับตรงกับตัวอะไรให้มันชัดเจนก่อนนะครับ โอเคเนาะ ได้ low ได้ high ได้ low ได้ high ได้ low ได้ high นะครับ แล้วก็เมื่อราคาลงมาแล้ว sweep inducement คำถามคืออันนี้มัน sweep ไหม ก็อย่างที่ทำให้ดูเมื่อคืน ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้เราลองเปลี่ยนเป็นกราฟเส้นมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับว่ามัน sweep ไหม ซึ่งมันอาจจะทั้ง sweep และไม่ sweep ถ้ามันไม่ sweep นะครับ ถ้ามันไม่ sweep ก็แปลว่าตรงเนี้ยที่กดลงไปเนี่ยมันยังไม่จบนะ มันยังลงไปได้อีก เพราะว่ามันยังไม่ได้บอกว่าท่อนนี้จบ เพราะมันยังไม่ได้ sweep inducement โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเบรกโครงสร้างก็กลายเป็นว่าท่อนนี้ที่เราเห็นเนี่ยกับท่อนข้างล่างเนี่ยที่กำลังจะเกิดเนี่ยมันเป็นท่อนเดียวกันนะครับ มองเป็นขาเดียวอย่างเงี้ย เป็น one leg ขาเดียวนะครับ อืมนี่มาดูตัวนี้มั่งโครงสร้างนะครับอ่ะอย่างนี้ถ้าเราดู major แบบนี้ เพราะอันนี้เป็นสี่ชั่วโมงเนาะแล้วคุณก็เลือกที่จะทำดำๆนี้เนาะพอเข้าใจเป็น major ไปก่อนนะครับอันนี้ major ตรงนี้เราเห็นว่าราคาเนี่ย ตรงนี้มันทำ แอล คิว ไปแล้วทำ equal high แล้วก็ grab แล้วก็ลง ใช่ไหมฮะทำโครงสร้างขาลง พอมันทำอย่างนี้ปุ๊บ เราได้สวิงเนาะพอเราได้สวิงปุ๊บ ตรงนี้คือ CHoCH อันนี้น่าจะต่อภาพเมื่อกี้ พอมัน CHoCH ไปแล้วนะครับ ซึ่งการ CHoCH เนี่ยไส้ไม่ได้นะครับ ไส้ไม่ได้ เนื้อโอเค อย่างเงี้ย อันนี้คือการ CHoCH เพราะนั้น BOS คือตรงนี้ถูกแล้วนะครับ สวิงนี้ถูกแล้ว สวิงนี้ถูกแล้วนะครับ สวิงนี้ถูกแล้ว สวิงนี้ถูกแล้ว แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บ กดลงมาใช่ไหมฮะ ตรงนี้มี inducement เพราะนั้นราคาขึ้นไปปุ๊บ ตรงนี้คือจบแล้ว จากนั้นราคาขึ้นไปเบรกใช่ไหมครับ ก็ได้สวิงนี้ จากสวิงนี้ปุ๊บ มี inducement อยู่ตรงนี้ ราคากดลงมานะครับ ก็แปลว่า high นี้ confirm แล้ว พอ high นี้ confirm แล้ว low high นะครับ low high low เป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นขาลงก็เอา L ไว้ข้างหน้า ถ้าเป็นขาขึ้นเอา H ไว้ข้างหน้านะครับ เอา H ไว้ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้แล้วราคาก็เบรกโครงสร้างขึ้นไปเอาเบรกก็เบรกใช่ไหมครับ inducement ที่คุณเห็นคือตัวนี้โอเคนั้นราคาลงมาก็คือจบท่อนนี้แล้วก็ได้ low ได้ high เรียบร้อยนะครับ ได้ low จากการที่ราคาเบรกโครงสร้าง ได้ high จากที่ราคา sweep inducement นะครับ หรือไม่ก็เบรกขึ้นไปใหม่ ก็ได้ high เหมือนกันนะครับ แต่มันได้ high เก่า นั้นราคานะครับ <coughs> พอมันลงมาแล้วยังไงต่อราคาก็ได้กลับขึ้นไป ซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นลงพักลงโครงสร้างภายใน พอราคาสูงกว่า inducement กดต่อนะครับ กดต่อ กดต่อเสร็จ <coughs> ราคาก็มากลับตัวที่ ดี พี หรือ Extreme ก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็เบรกโครงสร้างถัดไป เพราะนั้นเราได้ low ได้ high แล้วก็ได้ low นะครับ ฝั่งนี้มี inducement ไหมนะครับ ลงพักลง ราคาเลยไปแล้วก็ได้ low แล้วครับ ราคา break high นี้ก็ได้ low อีกเหมือนกัน เพราะนั้นท่อนนี้ยังไม่จบนะครับท่อนนี้ยังไม่จบแต่เราจะได้สวิงหน้าตาประมาณนี้โอเคไล่ให้มันสนุกสนุกอะครับ อย่าไปซีเรียส แล้วก็อันนี้นะ อ่ะ อันนี้เราดูยังไงอ่ะถ้าคุณมองว่ามันทำ liquidity แล้วคุณมองว่าเป็นสวิงนี้นะครับ คุณก็ได้ high ได้ low ใช่ไหมครับ <coughs> คุณได้ high ได้ low อันนี้คือช่วงย่อนะที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้วาดกรอบ expansion นะวาดช่วงย่อเฉยคุณจะดูว่าราคาเนี่ยมันเป็นไง ก็เป็นกระ sideway เนาะนั้นถ้าเกิดเราวาดตาม expansion นะครับ กรอบก็ทางนี้มันเห็นแค่นี้ไง ก็ไม่รู้ว่ามันมายังไง ตรงนี้ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาไม่ได้เบรกตรงนี้ออกไป ก็แปลว่าเป็น sideway เพราะฉะนั้นพอเบรกออกไปปุ๊บก็ได้สวิงอย่างนี้นะครับ อันนี้ถูกแล้ว เพราะฉะนั้นกรอบที่เป็น major ก็คือกรอบนี้ low นี้ไป high นี้ที่เป็น expansion แล้วเราก็จะเห็นว่าราคาเบรกออกมาด้วยเนื้อเทียนนะครับ พอราคาเบรกออกมาด้วยเนื้อเทียน เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ย เดิมทีมี demand ใช่ไหมครับ demand นี้ส่งกลับขึ้นทำ high ดังนั้น demand นี้ราคามาถึงปุ๊บ ตอบสนอง แล้วก็ทะลุ เราก็จะได้ supply ตัวนี้ แน่นอนครับไอ้ supply ตัวเนี้ยมันก็อยู่ในหนึ่งใน inducement ด้วยดังนั้นราคาเนี่ยก็คือต้อง sweep เราค่อยลง ก็เลยได้สวิงนี้ นี้ นี้จากการบอสนี้ได้นี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ last pullback ของแท่งนี้นะครับ ดูที่มี imbalance นะครับ มีไหม คือคำว่า imbalance ก็คือ หนึ่ง สอง แล้วก็ต้องมีสามอะอย่างเงี้ยแท่งล่าง สาม อันนี้ก็ใช่ นี่ก็เป็น inducement อย่างเงี้ย ราคาขึ้นมาสูงกว่า inducement ปุ๊บก็แปลว่า confirm low อย่างเงี้ย นี่ก็ใช่นะครับ แล้วก็อันนี้ high เนี่ย ถ้าราคากดลงมาต่ำกว่า inducement นะครับ มองดีๆว่าเจอไหม ถ้าเจอก็เอา ถ้าไม่เจอเบรกโครงสร้างเราก็ได้ high อยู่ดีนะครับ ก็จะเป็นงี้ low high แล้วก็ราคากดลงมาใช่ไหมครับ ลงมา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  ไม่ได้ทำ แอล คิว ไม่ได้ทำ high ไม่ได้ทำ high กระโดดอย่างเงี้ยนะครับ มันทำ high อย่างเงี้ยลงมา ก็คือทำ high ไม่สูงกว่า high เดิม มันก็ไม่ได้มีอะไร กระทั่งราคา อืม ตรงนี้อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ทำ high สูงกว่า high เดิมอย่างเงี้ย ก็แปลว่าไอ้ท่อนนี้จบ ท่อนที่ลงมาทั้งหมดเนี่ยจบ แล้วก็อันนี้ขึ้นไป sweep ได้ปุ๊บได้เป็นสวิงนี้ เสร็จแล้วก็กดลงมาใช่ไหมครับ พอกดลงมาเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น major inducement เพราะว่า sweep แล้วลงเนาะ ได้ตรงนี้เป็น low ถูกไหมฮะ เบรกปุ๊บได้ตรงนี้เป็น high แต่ว่าเป็นอยู่ภายในนี้ก็จะกลายเป็น inducement นะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ major นะ แล้วก็มาจบอยู่ตรงนี้นะฮะ sweep แล้วก็กดลง เพราะนั้นถ้าเราไล่ทุกอันนะครับเราก็จะได้ low high low อย่างนี้ เห็นไหมฮะ จากนั้นราคา sweep major ตัวนี้ขึ้นไป ก็แปลว่าท่อนนี้จบแล้ว พอท่อนนี้จบแล้วปุ๊บก็ได้กลายเป็นแบบนี้ high low อย่างนี้ แล้วอันนี้ sweep แล้วลงต่อไป BOS ใช่ไหมครับ ก็ได้ high ตัวนี้ จากนั้นก็ลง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 โครงสร้างข้างในมี inducement ไหม ถ้ามีอย่างเช่น มีในบริเวณนี้ ราคา sweep แล้วใช่ไหมครับพอ sweep แล้วเสร็จปุ๊บท่อน high low เนี่ยคือจบแล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้ supply ใหม่หรือได้ high ใหม่นะครับ แล้วก็กดลงมาใหม่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ high low นี้ก็เป็น major ถ้าเบรกเนื้อเทียนออกไปได้ก็เป็น CHoCH นะครับคือจริงๆ ไม่ต้องไปจำว่าเนื้อหรือไส้ก็ดูการไปต่อเอานะครับเบรกก็คือ break แหละ break แล้วถ้าเราโฟกัสว่ามันจะขึ้นแต่มันไม่ขึ้นนะครับ แผนเรา fail แต่เราไม่ได้เสียตังค์ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ high low นี้ก็จะเป็น major ประมาณนี้ โอเค อันนี้ครบถ้วนนะครับ ทุกรูปทุกภาพนะครับของคุณออมเนาะโอเคครับ